บ้านพูลวิลล่าสไตล์ contemporary โซนอำเภอดอยสะเก็ดที่มาพร้อมกับเนื้อที่มากถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ ตารางวา รายล้อมด้วยธรรมชาติและความเงียบสงบที่เชียงใหม่ฟลอราวิว สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับน้ำ Perfect Home อีกเช่นเคยนะคะ แล้ววันนี้น้ำมาคนเดียวค่ะ มาพร้อมกับซับเลิศๆนะคะ มาฝากคุณผู้ชมด้วย ซึ่งวันนี้เราอยู่ที่อำเภอดอยสะเก็ดค่ะ หมู่บ้านเชียงใหม่ฟลอราวิวซึ่งซับวันนี้นะคะเป็นบ้านสองชั้นสไตล์ contemporary นะคะ ที่ผสมผสานวัฒนธรรมหลากหลายเชื้อชาติเลยมาให้ผู้ชมได้ชมกันนะคะ เป็นบ้านขนาดหกห้องนอน ห้า ห้องน้ำค่ะ มีพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ ห้าร้อยสามสิบแปด ตารางเมตร เนื้อที่ดินอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบจุดหก ตารางวาค่ะ และที่หมู่บ้านเชียงใหม่ฟลอราวิวแห่งนี้นะคะ ใกล้กับที่ไหนบ้างนะคะ ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโฮมโปรสันทรายนะคะ ริมปิงนะคะ เมตาริมปิงช้อปปิ้งมอลล์นะคะ แล้วก็เดินทางเข้าตัวเมืองเนี่ยเพียงแค่ สิบห้า นาทีก็จะเจอเซ็นทรัลเชียงใหม่นะคะบิ๊กซีเอ็กซ์ตร้าค่ะ ในส่วนของโรงพยาบาลเนี่ยก็จะใกล้กับโรงพยาบาลสันทรายนะคะ โรงพยาบาลกรุงเทพเชียงใหม่และโรงพยาบาลอื่นๆอีกมากมาย เดินทางเข้าตัวเมืองสะดวกมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันนะคะคุณผู้ชมว่าบ้านจะสวยขนาดไหนไปกันเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในบ้านนะคะ อันนี้เป็นทางเข้ารองนะคะคุณผู้ชมเป็นประตูเล็กเนาะซึ่งบ้านหลังนี้เข้าได้สองทางค่ะ เป็นประตูใหญ่อยู่ด้านนู้นนะคะ แล้วก็นี่เป็นประตูเล็กค่ะ ด้านหน้าบ้านเขาก็จะมีต้นไม้ดอกไม้สวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนซุ้มเล็กๆค่ะคุณผู้ชมอ่าเข้ามาเลยค่ะ ตรงนี้เข้ามาแล้วก็จะเจอกับนี่เลย ประตูไม้นะคะ ที่แกะสลักได้สวยงามมากเลยนะคะ เป็นสไตล์แบบไทยๆเนาะเข้ามาเลยค่ะ นี่นะคะ ทางเดินเข้าบ้านก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ เจ้าของบ้านเนี่ยเขา มีปลูกต้นไม้ไว้ให้แล้วนะคะคุณผู้ชมประดับตกแต่งไว้ให้เนาะเดี๋ยวเราเข้ามาตรงนี้กันก่อนเลยนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปข้างในตัวบ้านเนาะ นี่เลยค่ะ อันนี้จะเป็นโรงจอดรถหน้าบ้านนะคะ พร้อมทางเข้าอยู่ด้านนี้นะคะ ซึ่งกว้างมากๆเลยนะคุณผู้ชมเมื่อขับรถขึ้นมานะคะ เราสามารถเข้ามาจอดรถยนต์เนี่ยได้ถึงสองคันเลยค่ะ แล้วรอบๆบ้านนะคะ ก็ยังมีพื้นที่เหลือค่ะนี่เลยปลูกต้นไม้ไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ตรงอ่า โรงจอดรถนะคะ เพดานค่อนข้างที่จะสูงนะคุณผู้ชมก็ดูปลอดโปร่งนะคะ ตรงนี้อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในบ้านกันเลยค่ะ ทางเข้านะคะคุณผู้ชมก็จะเป็นชั้นหน้าบ้านนะคะ เป็นพื้นต่างระดับประมาณบันไดสองขั้นนะคะ ก็เข้ามา ด้านข้างก็จะมีการ ตกแต่งนะคะ เป็นกระเบื้องให้เป็นที่นั่งเนาะเผื่อที่ว่าเราจะแบบนั่ง เวลาเตรียมตัวออกจากบ้านเนี้ยค่ะ ก็ใส่รองเท้าอะไรตรงนี้เนาะ อ่านี่เลย ประตูเข้าบ้านค่อนข้างใหญ่นะคะ เป็นแบบสองบานพับติดกันแบบนี้เนาะการตกแต่งก็สวยมากนะคะนี่ดีไซน์จะเป็นแบบประมาณไทยๆเนาะอ่าเข้ามาเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของโซนที่เราเข้ามาจากด้านนอกเนาะเราก็จะเจอนี่เลยค่ะ เหมือนโถงแบบรองรับแขกนะ แต่ว่าอันนี้คือเราสามารถตกแต่งเฟอร์นิเจอร์นะคะ เพิ่มเติมเองได้เนาะ อันนี้เจ้าของเขาอยู่กันแค่สองคนเท่านั้นเองนะคะคุณผู้ชม ตรงนี้นะคะ จากด้านล่างขึ้นสู่ด้านบนเนาะ เป็นเอ่อเขาเรียกว่า double volume นะคุณผู้ชมค่อนข้างที่จะสูงนะคะ ตั้งแต่พื้นจนถึงเพดานเนาะ แล้วก็กระจกนะคะ ด้านข้างของผนังเนี่ย ก็จะเห็นวิวสระว่ายน้ำด้วยค่ะ สามารถเปิดได้รอบบ้านเลยนะคะ เป็นทรงตัว ยู นะ เดี๋ยวเราจะไปดูภายหลังกันค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนี้กันก่อนเนาะ ด้านขวาของบ้านนะคะ อันนี้เลย อันนี้จะเป็นอารมณ์แบบว่าเป็นห้อง living room นะคุณผู้ชมค่ะ ซึ่งในห้องนี้เนี่ย ก็จะประกอบไปด้วยทีวีนะคะ ขนาดใหญ่เลย มีเครื่องปรับอากาศ แล้วก็พัดลมเพดานให้นะคะ มาพร้อมกับโซฟารูปทรงตัว L แบบนี้เลยค่ะ อ่า ค่อนข้างที่จะกว้างนะคะ แต่ว่าอ่าถ้าสำหรับใครที่มีแขกเนาะอาจจะจัดเฟอร์นิเจอร์เนาะชุดในโซนด้านหน้านะคะ เพื่อต้อนรับแล้วก็เข้ามายังโซนนี้ได้นะคะ และตรงนี้ก็ยังสามารถเดินทะลุออกไปในโซนครัวได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูโซนครัวกันนะคะ ออกทางเดิมนะคะ อ่า นี่เลย เชิญด้านนี้ค่ะ นี่นะคะคุณผู้ชม ระหว่างทางเดินไปโซนห้องครัวนะคะ เราก็จะเจอกับนี่เลยค่ะ เป็นวิวสระว่ายน้ำแบบนี้นะคะ ซึ่งกำแพงด้านข้างเนี่ยสามารถเปิดได้ทั้งหมดเลยนะคะ เป็นประตูกระจกสไลด์นั่นเองค่ะ เอาละ อ่า อันนี้จะเป็นในส่วนของโซนครัวนะคะ ค่อนข้างที่จะกว้างเลยคุณผู้ชม นี่ อันนี้เขาก็จะเป็นเหมือนบาร์เล็ก ไม่เล็กนะคุณผู้ชม เป็นเหมือนเป็นบาร์เลยนะคะ เหมือน island ตรงกลางยาวๆแบบนี้เลย สามารถเสิร์ฟอาหารตรงนี้ได้นะคะ ตรงนี้เขาก็ตกแต่งโคมไฟนะคะ แบบสวยเลย อันนี้เจ้าของบ้านเขาก็อ่าขายนะคะ ในเฟอร์นิเจอร์ที่เห็นทุกอย่างเนี่ยก็คือให้ไปเลยนะคุณผู้ชม ตรงนี้ก็จะเป็น sink นะคะที่มีสองหลุมนะ คุณผู้ชมก็สามารถใช้ตรงนี้ได้เลยนะคะ ค่อนข้างจะกว้างแล้วก็ลึกเนาะ ด้านล่างนะคะก็มีตู้แช่ให้นะคะ แอบซ่อนตรงนี้เนาะ แล้วก็ตรงเคาน์เตอร์ครัวด้านหลังนะคะอ่ะพูดถึงตรงนี้ก่อน ก็จะมีตู้เย็นขนาดใหญ่นะคุณผู้ชม แล้วก็ชั้นเก็บของ built-in นะคะนี่เลย ใช้ได้หมดเลยนะคุณผู้ชม แล้วตรงนี้ก็จะเป็นอาเตาอบค่ะ คุณผู้ชมเตาอบแล้วก็ที่เก็บของนะคะ นี่เลย ระบบ soft close หมดเลยนะคะ ตรงนี้อ่าตรงนี้ก็จะมีเตาไฟฟ้าแบบฝังให้ค่ะ แล้วก็มีพร้อม hood ดูดควันมาให้ด้วยนะคุณผู้ชม เคาน์เตอร์ค่อนข้างกว้างนะคะ เหมาะกับการเตรียมอาหารเนาะ ตรงนี้เลยนะคะ ถ้าใครที่มีเพื่อนมาปาร์ตี้นะคะ ก็สามารถเตรียมอาหารเสิร์ฟอาหารอยู่ตรงนี้นะคะ standby ไว้แล้วก็ปาร์ตี้ตรงโซนสระว่ายน้ำก็ได้ค่ะ อันเราไปดูโซนถัดไปกันเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นโซนโต๊ะรับประทานอาหารนะคะคุณผู้ชม นี่เลยหกที่นั่งนะคะ ในส่วนของห้องห้องครัวตรงนี้นะคะเขาจะมีเครื่องปรับอากาศมาให้ถึงสองเครื่องเลยนะคุณผู้ชมแล้วก็มีพัดลมเพดานเพิ่มเติมมาให้ด้วยค่ะดูการตกแต่งสไตล์ของเขานะคะนี่เลยคุณผู้ชมสวยงามมากๆนะคะ ในส่วนของเฟอร์นิเจอร์หรือว่าของของตกแต่งสะสมนี่อาจจะต้องอลองคุยกับทางเจ้าของอีกทีหนึ่งนะคะคุณผู้ชม อ่า ต่อไปนะคะเข้าโซนนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นโซนครัวแยกออกมานะคุณผู้ชม feel เหมือนครัวไทยอะค่ะซึ่งตรงนี้เขาก็จะทำไว้ให้นะคะมีตู้เย็นอยู่ด้วยนะคะฝั่งนี้เนาะเหมือนข้างนอกเลยนะคุณผู้ชมแล้วก็ นี่ค่ะมีไมโครเวฟนะคะซิงค์แล้วก็ที่เก็บของนะคะสไตล์เดียวกันกับข้างนอกเลยนะคุณผู้ชมแต่ว่าเขาจะเป็นรูปทรงตัว L นะคะแบบนี้เลยด้านในก็จะมีฮูดดูดควันขนาดใหญ่เหมาะสำหรับการทำกับข้าวนะคะปรุงอาหารที่มีกลิ่นฉุนกลิ่นแรงนะคะตรงนี้มาพร้อมกับเตาแก๊สนะสามหัวค่ะ นี่ก็จะเป็นการตัวอย่างเนาะในการการอยู่การใช้นะคะซึ่งจะเป็นประมาณนี้เลยค่ะอันนี้จะเป็นในส่วนของโซนห้องครัวนะคะ และด้านนอกค่ะคุณผู้ชม นี่เลย โซนครัวนะคะ สามารถเปิดออกไปด้านนอกได้นะ เป็นโซนซักล้างค่ะอ่า ด้านข้างๆบ้านนะคะก็นี่เลยยังมีพื้นที่อยู่นะคุณผู้ชมด้านหน้านะคะแล้วก็ด้านหลังเนาะตรงนี้สามารถทำเป็นโซนตากผ้าก็ได้นะคะอันนี้จะเป็นส่วนของโซนอ่าฝั่งขวาของบ้านค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปชมสระว่ายน้ำกันนะคุณผู้ชม นี่เลย ค่ะ นี่นะคะออกมาจากห้องครัวเนาะตรงนี้นะคะก็สามารถเดินมายังโซนสระว่ายน้ำได้นะคะ อ่านี่เลย สระว่ายน้ำที่นี่นะคะยาวประมาณสิบห้าเมตรนะทุกคนแล้วก็เป็นระบบเกลือนะคะซึ่งมีความยาวตั้งแต่จนสุดของตัวบ้านเลยนะคะมาจนถึงตรงนี้เนาะสวยมากๆเลยค่ะ นี่เลย แล้วก็เขาก็จะตกแต่งโซนนี้เนาะเป็นโซนนั่งเล่นนั่งชิลนะคะ feel เหมือนเราอยู่ริมทะเลอ่าคุณผู้ชมสามารถตกแต่งนะคะแล้วก็มานั่งชมบรรยากาศตรงนี้ได้นะคะตอนเย็นหรือว่าเวลามีปาร์ตี้อะไรก็สามารถจัดตรงนี้ได้ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมในส่วนของห้องนอนกันนะคะ อ่าถึงแล้วเร็วไหมคะคุณผู้ชมเพราะว่าห้องนอนห้องนี้นะคะชั้นชั้นข้างล่างเนาะเขาก็จะมีอ่าประตูนะคะกั้นแบบนี้เลยซึ่งเหมือนผนังนะซึ่งมันสไลด์ได้นะคุณผู้ชมก็ห้องนี้นะคะอยู่ฝั่งซ้ายของบ้านก็จะเป็นห้องนอนชั้นล่างนะคะซึ่งค่อนข้างกว้างเลยนะคุณผู้ชมอ่ะเข้ามา นี่ นะคะ มีเตียงขนาดใหญ่ให้นะคะ โอ้โห กระจกสวยงามตกแต่งสวยงามมากๆเลยนะคุณผู้ชมมาพร้อมกับโคมไฟนะคะ นี่เลยห้องนี้มี มีเครื่องปรับอากาศให้ด้วยนะคะ ตรงนี้เนาะด้านข้างของห้องนะคะ สามารถตื่นมาแล้วเราก็ ชมบรรยากาศนะคะ นี่เลย ของสวนนะคะ ของสวนในบ้านเราได้เนาะ ตรงนี้สามารถปรับแต่งได้ตามสไตล์คนอยู่อาศัยนะคะ ซึ่งมองเห็นวิวสระว่ายน้ำด้วย อ่ะ ตรงนี้นะคะยังมีพื้นที่เหลือๆเลยนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ชอบตกแต่งบ้านนะคะ ตรงนี้ถ้าคุณผู้ชมอยากออกแบบเป็นอะไรนะคะ ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องถัดไปกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องถัดไปกันค่ะ แต่ก่อนที่จะไปดูห้องถัดไปนะ ห้องนี้ยังไม่จบนะคะ ขอแวะแป๊บหนึ่ง ตรงนี้นะคุณผู้ชมมองเผินๆอาจจะคิดว่าเป็นอีกห้องหนึ่งนะคะ แต่ไม่ใช่ค่ะนี่คือห้องน้ำนะคุณผู้ชม ประตูห้องน้ำค่อนข้างใหญ่มากเลยนะคะ อันนี้จะเป็นแบบสไลด์เนาะ หรือจะเรียกห้องนี้ว่าเป็นห้อง master ด้านล่างก็ได้นะคะ เพราะว่าห้องน้ำห้องนี้นะคะมีอ่างจากุซซี่ด้วยอ่าเข้ามาแล้วปุ๊บนะคะ เราก็จะเจอกับเคาน์เตอร์ขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็ซิงค์ล้างหน้ามีกระจกบานใหญ่พร้อมไฟให้ด้วยแบบหรูหราแบบนี้เลยนะคุณผู้ชมเอามาฝั่งนี้ก่อนนะคะ นี่เลยเป็น อ่างอาบน้ำจากุซซี่ของเรานะคะ ซึ่งมีระบบน้ำร้อนน้ำเย็นให้นะคะ แล้วก็ตกแต่งสวยงามมากๆเลยนะคะ เจ้าของเขาตกแต่งไว้ให้แล้วเรียบร้อย มีกระจกเล็กๆตรงนี้ให้ส่องด้วยนะคะอ่าห้องน้ำค่อนข้างกว้างนะคุณผู้ชม นี่เลยค่ะ เดินมาอีกฝั่งนึงก็จะเป็นในส่วนของโถสุขภัณฑ์นะคุณผู้ชมแล้วก็มีชั้นวางของนะคะ ไว้สำหรับที่เราใช้นะคะ ในห้องน้ำก็สามารถวางตรงนี้ได้เลย ถัดมาอีกค่ะ อันนี้จะเป็นในส่วนของห้องอาบน้ำค่ะคุณผู้ชม นี่เลย แยกโซนแบบชัดเจนเลยนะคะ อาบน้ำก็คืออยู่ฝั่งนู้นโถสุขภัณฑ์แล้วก็เป็นห้องอาบน้ำนะคะ มี rain shower ให้อะไรให้เนาะ ตรงนี้ก็พอดีพอเหมาะค่ะ อ่ะ ในโซนของโซนถัดไปนะคะ ก็จะเป็นอ๋อด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นที่เก็บของอย่างเช่นเสื้อผ้านะคะ หรือว่าของต่างๆที่เราเอาไว้ใช้สต็อกในห้องน้ำนะคะ ก็สามารถไว้โซนนี้ได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องถัดไปกันเลยค่ะคุณผู้ชม ออกมาจากโซนห้องนอน master ด้านล่างแล้วนะคะ เราตรงมาเลี้ยวขวาตรงนี้นะคะ เราก็จะเจอกับห้องน้ำสำหรับแขกค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่นะคะคุณผู้ชมเขาก็จะซ่อนไว้แบบนี้เลยนะ ทุกคนแต่ละห้องประตูนะคะ มันไม่เหมือนประตูห้องเลยนะ มันค่อนข้างสวยนะคะอ่านี่ เลยนี่จะเป็นห้องน้ำชั้นล่างนะคะสำหรับแขกเนาะตรงนี้สามารถใช้ได้นะคะ ก็มีกระจกนะคะ เป็นรูปทรงวงรีตกแต่งสวยงามนะคะ มีอ่างล้างหน้าให้มีจุดปลั๊กไฟให้นะคะ ตรงนี้เนาะโถสุขภัณฑ์อย่างดีค่ะ แล้วก็สามารถอาบน้ำได้ด้วยนะ ห้องนี้ค่ะ นี่เลยเขาจะแบ่งโซนอาบน้ำไว้ให้นะคะ ตรงนี้โอ้มาพร้อมกับ rain shower ขนาดใหญ่แล้วก็ฝักบัวนะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของห้องน้ำแชร์ด้านล่างเนาะ ตรงนี้เราก็จะเห็นวิวด้านนอกด้วยนะคุณผู้ชม ซึ่งเป็นต้นไม้นะคะของในบ้านเองแล้วก็มี ผ้าม่านให้นะคะ แบบนี้เลย ในส่วนของห้องถัดไปเนาะอันนี้นะคะจะเป็นห้องเล็กๆนะคุณผู้ชม ซึ่งเจ้าของบ้านคนเดิมเนี่ยเขาดัดแปลงเป็นห้องแต่งตัวด้านล่างนะคะ อาจจะเป็นห้องเก็บสะสมคอลเลกชันรองเท้า ห้องแต่งหน้าแต่งตัวนะคะอันนี้ก็ขอสงวนไว้ก่อนนะคะ ถ้าอยากชมเนี่ยให้ติดต่อมาที่เบอร์ที่ขึ้นบนหน้าจอได้เลยนะคะ อ่ะเข้ามากันค่ะห้องนี้ ตรงนี้จะเป็นอีกห้องนึงนะคะ ด้านล่างเนาะซึ่ง คุณผู้ชมสามารถ adapt เป็นห้องนอนได้นะคะ อีกห้องนึงจะเป็นห้องนอนรับแขกก็ได้นะ ซึ่งมีขนาดเล็กกว่าห้องนอน master เมื่อกี้นะคะนะตรงนี้นะคะ ด้านหลังเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นประตูนะคะ กระจกสไลด์พร้อมมุ้งลวดเนาะ สามารถออกไปยังสวนหย่อมเล็กๆนะคะ ด้านข้างบ้านด้วยนะ ตรงนี้เขาก็จะมีตกแต่งชิงช้าให้นะคะ น่ารักมากๆเลย ในส่วนของห้องนี้เนาะเขาก็จะมีหน้าต่างให้สองฝั่งนะคะ หน้าต่างด้านนี้เขาหันไปทางหน้าบ้านค่ะคุณผู้ชม ซึ่งในห้องนี้เขาก็มีเครื่องปรับอากาศให้นะคะ เจ้าของเดิมเขาก็ทำเป็นออฟฟิศเนาะคุณผู้ชม ตรงนี้นะคะสามารถทำเป็นอีกหนึ่งห้องนอนได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องด้านบนชั้นสองกันค่ะคุณผู้ชม เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาชั้นสองของบ้านแล้วนะคะคุณผู้ชม ชั้นสองก็จะเหมือน layout ด้านล่างเลยนะคะ มีปีกซ้ายกับขวานะคะคุณผู้ชมเดี๋ยว ครั้งนี้นะเดี๋ยวเราจะไปชมฝั่งด้านซ้ายก่อนนะคะ ระหว่างทางเดินเนาะก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชมก็จะเป็น กระจกใสนะคะ กั้นไว้ตรงนี้เนาะมองลงไปด้านล่างได้ แอบเสียวนะคะ ใครที่กลัวความสูงนะ ก็อย่าชะเง้อมองตรงนี้นะคะคุณผู้ชม ซึ่งอย่างที่น้ำบอกไปนะคะ ต้นคลิปว่าบ้านหลังนี้เขามีเพดานสูงโปร่งมากๆเลยนะคะ ตรงข้ามกับน้ำเนี่ยตรงนี้เขาจะเป็นกำแพงที่เป็นกระจกนะคะ สามารถมองเห็นวิวสระว่ายน้ำแล้วก็มีผ้าม่านขนาดใหญ่ให้ค่ะทำให้บ้านเนี่ยดูโล่งดูโปร่งสบายมากเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับนี่เลยค่ะ แชนเดเลียขนาดใหญ่นะคุณผู้ชมตกแต่งได้สวยงามมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องนอนของฝั่งซ้ายกันเลยค่ะ อ่ะนี่เลย นี่นะคะทางเดินของเราเนาะนี่ค่ะ ระหว่างทางเดินค่ะเราก็จะเจอกับกระจกขนาดใหญ่ซึ่งตกแต่งมาสไตล์อ่ะ ถ้าถ้าจำไม่ผิดเนาะถ้าเรียกผิดก็จะเป็นสไตล์ไทยนี่แหละนะคะคุณผู้ชมล้านนาเนาะนะคะ ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะ อยู่หน้าห้องเลยค่ะ แล้วเข้ามาปุ๊บเนี่ยห้องเขาก็ นี่นะคะ สวยงามนะคะ ห้องใหญ่มาก แล้วประตูนะคะจะเป็นบานพับแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม นี่ อาจจะเคยเห็นนะคะในหนังสมัยก่อนเนาะแต่ว่าอันเนี้ยเราออกแบบเขาออกแบบให้เป็นสไตล์ที่มันดูทันสมัย modern ขึ้นนะคะ อ่า อันนี้ก็เป็นในส่วนของห้องนอนนะคุณผู้ชมมาพร้อมกับเตียงขนาด ประมาณห้าฟุตถึงหกฟุตนะคะ นี่เลยใหญ่มากๆนะแล้วก็ในห้องตกแต่งสวยงามค่ะ ด้านปลายเตียงนะคะ เป็นกระจกทั้งเกือบทั้งหมดเนาะนี่เลย ค่ะ มองเห็นน้ำด้วยนะ ตกแต่งด้วยโคมไฟโซฟานะคะ แล้วก็ห้องนี้มีระเบียงให้ด้วยนะคุณผู้ชม มาพร้อมกับประตูกระจกบานสไลด์แบบนี้ค่ะ แล้วก็มีมุ้งลวดด้วยนะ นี่เลยเผื่อวันไหนเราไม่ได้ใช้เครื่องปรับอากาศนะคะ เราก็นี่เลยค่ะ เปิดรับลมจากด้านนอกระเบียงก็ค่อนข้างกว้างนะคุณผู้ชมนี่ สามารถหาชุดโต๊ะเฟอร์นิเจอร์มาวางไว้ตรงนี้ได้อีกชุดหนึ่งเลยนะคะ มองวิวหลังบ้านของเรานะคะ ตรงนี้เนาะนอกจากจะมีสระว่ายน้ำส่วนตัวแล้วนะคะ ก็ยังมีคลองเล็กๆนะคะ อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ ด้านหลัง แล้วก็ในห้องนี้ค่ะ อันนี้ไปดูห้องน้ำกัน ห้องนี้มีห้องน้ำในตัวด้วยนะคุณผู้ชม ซึ่ง ซึ่งจะอยู่ด้านนี้นะคะ อยู่ด้านขวามือเนาะ แต่ก่อนที่จะไปห้องน้ำนะคะ เรามาดูด้านหลังของเตียงนอนกันก่อนว่าเป็นห้องอะไรเนาะคุณผู้ชมนี่เลย นี่ค่ะ จะเป็นช่องเล็กๆเนาะ ซึ่งเจ้าของเดิมเขาก็ไว้เป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะ เราสามารถตกแต่งตรงนี้เพิ่มเติมได้ หรือจะเป็น walk-in closet เล็กๆสำหรับห้องนี้ได้นะคะ ซึ่งก็มีเครื่องปรับอากาศให้หนึ่งตัวนะคะ แล้วด้านหลังค่ะก็จะเป็นประตูออกไปเป็นระเบียงแยกเล็กๆนะคะ ซึ่งเอาไว้เก็บของที่เราไม่ต้องการใช้นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำในห้องนอนนี้กันนะคุณผู้ชม นี่เลย ด้านนี้ค่ะ เอาละค่ะ ห้องน้ำกว้างมากๆนะคะ layout เหมือนด้านล่างเมื่อกี้เลย มาพร้อมกับเคาน์เตอร์ขนาดใหญ่นะคะ ซิงค์ล้างหน้า กระจกบานใหญ่พร้อมไฟนะคะ โถสุขภัณฑ์นะ วัสดุแข็งแรงนะคะ อย่างดีพร้อมใช้งาน แล้วตรงนี้ค่ะ นี่เลยคุณผู้ชม เป็นห้องอาบน้ำค่ะ นี่เลย ตรงนี้เนาะ มาพร้อมกับ rain shower นะคะ แล้วก็ฝักบัวค่ะ อ่ะ ถ้าใครนะคะที่ใช้มุมด้านหลังหัวเตียงนอนเมื่อกี้ไม่สะใจให้มาใช้ห้องนี้ค่ะ นี่เลย ตรงนี้นะคะเจ้าของเขาออกแบบให้เป็นโซน walk-in closet ขนาดใหญ่นะคะ ซึ่งเป็นห้องแต่งตัวเลยก็ว่าได้เก็บเสื้อผ้าเก็บกระเป๋านะคะ ตรงนี้นะคุณผู้ชมสามารถปรับเปลี่ยนตามสไตล์คุณผู้ชมได้เลยนะคะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะชอบแบบแต่งตัวในห้องนอนด้านหลังก็พออยู่แล้วนะคะ อาจจะใช้ห้องนี้ปรับเปลี่ยนเป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งก็ยังได้เลยนะคะคุณผู้ชมค่อนข้างที่จะกว้างนะ นี่เลย ก็มีหน้าต่างให้ด้วยนะคะ ห้องนี้เนาะ หน้าต่างด้านนี้หันหน้าไปทางหน้าบ้านนะคุณผู้ชม นี่เลยค่ะ จะเป็นในส่วนของฝั่งซ้ายบนชั้นสองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งขวากันค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูโซนด้านขวาของชั้นสองกันเลยค่ะคุณผู้ชม ฝั่งนี้นะคะก็จะมีทั้งหมดอีกสองห้องนะคุณผู้ชม ตรงนี้ค่ะเขาเจ้าของเดิมเขาทำเป็นห้องทำงานนะ เป็นออฟฟิศด้านบนนะคะ ซึ่งถ้าใครนะคะอยากจะปรับเปลี่ยนเป็นห้องนอนก็สามารถทำได้นะ ห้องนี้ค่อนข้างกว้างเหมือนกันค่ะ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวด้วย เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันค่ะ อ่า นี่เลย ห้องน้ำก็ค่อนข้างกว้างนะคะ บ้านหลังนี้เนี่ยสังเกตได้ว่าห้องน้ำนะคะเขาจะมีโซนอาบน้ำให้ทุกห้องเลยนะคะในบ้านเนาะ แทบจะเป็นเหมือนกับ master เกือบทุกห้องเลยนะคุณผู้ชม แต่ว่าห้องนอนด้านล่างนะคะ ก็จะพิเศษนิดนึง จะมีอ่างจากุชิด้วย ห้องนี้มีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือมีระเบียงเชื่อมต่อไปด้านนอกนะคุณผู้ชมนี่เลย อ่าค่อนข้างกว้างนะคุณผู้ชมนี่เขาก็ปูหญ้าเทียมไว้ให้แล้วนะคะ ซึ่งตรงนี้เราสามารถวางชุดโต๊ะเฟอร์นิเจอร์ได้นะคะ ยาวไปจนถึงหน้าบ้านเลยนะคุณผู้ชมนี่ อาจจะทำเป็นสวนชั้นลอยด้านบนก็ได้นะคะ สวยมากๆเลย สามารถมองเห็นวิวหมู่บ้านนะคะ แล้วก็เพื่อนบ้านได้ บรรยากาศสดใสนะคะ เห็นทั้ง พื้นที่สีเขียวนะคะ แล้วก็ท้องฟ้าสวยมากๆ ส่วนด้านข้างตรงนี้เนาะด้านล่างก็จะมองเห็นเป็นโรงจอดรถของเรานั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องถัดไปกันเลย อ่าออกจากห้องนี้นะคะเลี้ยวขวาค่ะไปด้านนี้เนาะถ้าเปรียบอ่าเป็นด้านล่างเนาะก็จะไปในโซนครัวใช่ไหมคุณผู้ชมแต่ ชั้นบนนะคะก็จะไปเป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งค่ะระหว่างทางเดินเราก็จะมองเห็นนะคะวิวสระว่ายน้ำเช่นเดียวกันนะคะ ตรงนี้จะเป็นชั้นวางของตกแต่งซึ่งคุณผู้ชมถ้ามีของสะสมหรือของที่ชื่นชอบอยากโชว์สามารถวางตรงนี้ได้นะอันนี้คือเป็นตัวอย่างนะคะของเจ้าของบ้านเนาะที่เขาชอบงานศิลปะนะคะหลากหลายเชื้อชาติเลยเอามาวางรวมไว้ตรงนี้แล้วค่ะสวยงามมากๆอ่านี่ค่ะ ก่อนเข้าห้องนอนนะคะเราก็จะเจอกับห้องนี้นะคะก่อนเลยซึ่งเป็นห้องเก็บของนะคะขนาดไม่ได้ใหญ่มากนะเป็นห้องเก็บของเล็กๆนะคะคุณผู้ชมสามารถเก็บของที่ไม่ต้องการใช้นะก็เอาไว้ตรงนี้ก่อนได้นะคะอ่าเข้ามากันเลยโอ้ลมเย็นสุดๆเลยนะคะห้องนี้อันนี้จะเป็นห้องนอนนะคะในโซนของด้านขวาชั้นสองนะคุณผู้ชมซึ่งมีห้องน้ำในตัวด้วยเดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันก่อนเลยค่ะ อ่ะพื้นจะต่างระดับนิดนึงนะคะห้องน้ำห้องนี้เนาะก็ห้องนี้ค่ะห้องน้ำขนาดพอดีนะคุณผู้ชมก็มีกระจกบานใหญ่ให้นะคะมีเคาน์เตอร์มีซิงค์มีกระจกเล็กๆนะคะคูณสองคูณสามให้ด้วยนะตรงนี้มีโถสุขภัณฑ์นะคะที่ใช้วัสดุอย่างดีแล้วก็มีห้องอาบน้ำให้ค่ะ แบบนี้เลยเราสามารถเปิดเข้าไปได้นะคุณผู้ชมแล้วก็มาพร้อมกับเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยค่ะในห้องนี้ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านในห้องนอนกันค่ะ เอาละ ห้องค่อนข้างกว้างเลยนะคุณผู้ชมมาพร้อมกับเครื่องปรับอากาศนะคะเตียงขนาดใหญ่เนาะประมาณหกฟุตนะคะแล้วก็มีทีวีมาให้ด้วยนะในห้องนี้ค่ะตรงปลายเตียงของห้องนี้ก็สามารถมองเห็นวิวสวนในบ้านของเรานะคะ วิวสวยๆแล้วก็วิวสระว่ายน้ำตรงนี้ได้เลยค่ะ และห้องนี้พิเศษมากค่ะคุณผู้ชมเขามีระเบียงให้ด้วยซึ่งประตูสู่ระเบียงนะคะก็จะมีมุ้งลวดให้แล้วก็เป็นประตูกระจกสไลด์แบบนี้ค่ะซึ่งติดฟิล์มให้แล้วทุกบานในบ้านนะคุณผู้ชมค่ะอ่านี่เลย ห้องนี้ข้อดีมากๆเลยคือระเบียงยื่นออกมานะคะมากกว่าห้องนอนด้านซ้ายของฝั่งสองนะคุณผู้ชมนี่เลยค่ะ สามารถปาร์ตี้ด้านบนนี้ได้นะคะเพราะว่าอะไรรู้ไหม ด้านบนระเบียงห้องนี้นะคะเขามีเคาน์เตอร์บาร์ให้ด้วยค่ะนี่เลยสามารถตกแต่งนะคะเอาชุดโต๊ะเฟอร์นิเจอร์หรือว่าสิ่งของที่เราชอบนะขึ้นมาไว้ข้างบนนะคะปาร์ตี้หรืออะไรอย่างนี้เนาะคุณผู้ชมแล้วก็มีนี่เลยค่ะมีซิงค์ล้างมือให้ด้วยนะตรงนี้ซึ่ง ระเบียงของชั้นสองห้องนี้นะคะสามารถเชื่อมลงไปกับห้องครัวด้านล่างได้ด้วยค่ะ เดินลงมาจากระเบียงนะคะ ชั้นสองห้องด้านบนเนาะเป็นห้องนอนนะคะ ก็จะเจอกับตรงนี้เลยค่ะ เป็นโซนนั่งเล่นนะคะ ตรงข้างนอกบ้านริมสระว่ายน้ำละกันคุณผู้ชมค่ะนี่เลย ซึ่งมีชุดโต๊ะเฟอร์นิเจอร์ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ สามารถมองเห็นวิวสวนด้านหลัง วิวคลองวิวสระว่ายน้ำภายในบ้านนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ ก็จะเชื่อมต่อกับโซนครัวที่น้ำพาคุณผู้ชมมาชมเมื่อต้นคลิปเมื่อสักครู่ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมกับบ้านสไตล์ contemporary ที่น้ำพามาชมในวันนี้ค่ะ ชอบกันไหมคะบ้านหลังใหญ่มากเหมาะกับครอบครัวใหญ่นะคะ ซึ่งใครกำลังมองหาบ้านโซนดอยสะเก็ดนะคะ ต้องเอาที่นี่นะคะ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกเลยค่ะ เดี๋ยวน้ำนะคะ จะขอทบทวนรายละเอียดเกี่ยวกับบ้านหลังนี้อีกสักหนึ่งรอบนะคะ บ้านหลังนี้ค่ะอยู่ที่หมู่บ้านเชียงใหม่ฟลอราวิวอำเภอดอยสะเก็ดนะคะ ซึ่งเป็นบ้านสไตล์ contemporary สองชั้น มีทั้งหมด หก ห้องนอน ห้า ห้องน้ำค่ะ พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ ห้าร้อยสามสิบแปด ตารางเมตร เหนือที่ดินอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบจุดหก ตารางวาค่ะ ซึ่งหมู่บ้านแห่งนี้นะคะ ใกล้กับที่ไหนบ้าง ก็จะใกล้กับสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโฮมโปรสันทรายนะคะ ริมปิง เมตาช้อปปิ้งมอลล์นะคะ แล้วก็เดินทางเข้าตัวเมืองสะดวกมากเลยค่ะ ใกล้เซ็นทรัลเชียงใหม่นะคะ แล้วก็บิ๊กซีเอ็กซ์ตร้าค่ะ ในส่วนของโรงพยาบาลก็จะใกล้กับโรงพยาบาลกรุงเทพเชียงใหม่ โรงพยาบาลเทพปัญญาและอื่นๆนะคะ เดินทางเข้าตัวเมืองเนี่ยง่ายนิดเดียวค่ะ และถ้าหากใครนะคะที่สนใจหรือมีข้อสงสัยนะคะ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนะคะ สอบถามกับทางทีมงานได้เลย หรือว่าอยากจะมาชมบ้านหลังนี้นะคะ สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ที่ปรากฏบนหน้าจอเลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะเหมือนเดิมเลย ฝากคุณผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ น้ำขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ